ก็สวัสดีนักล่าเครดิตฟรีทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาแจกเครดิตฟรี 188 บาทนะครับ ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์นะครับ ถอนได้สูงสุด 300 บาทนะ เนี่ย ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ทักมาขอรับเครดิตฟรีนะครับ แอดมินก็จะให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็แคปให้แอดมินดูนะครับ แอดมินก็จะให้เราไปยืนยันตัวในแอปมันนะครับเนี่ย ก็กดบนซ้ายมือจะเป็นรูปโปรไฟล์แล้วกดบนซ้ายมือนะครับ พอกดบนซ้ายมือแล้วนะครับ เนี่ย ก็กดยืนยันตัวนะครับ ยืนยันตัวแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยนะครับ พอเข้ามาที่หน้าแอปนะครับ ผมแนะนำให้กดสมัครเอานะครับ เนี่ย พอยอดเงินไม่เข้าอะไรไม่เข้าจะได้แจ้ง user ให้กับแอดมินถูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เครดิตฟรี 188 บาทนะครับ ทำยอด turnover 5,640 บาทนะครับ และยอดเงินคงเหลือ 300 ถอนได้สูงสุด 300 บาทนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ขอรับเครดิตฟรีไว้ที่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมครับ